อุ<โ>้ยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามนะครับชมเมนี้มานอนปายเลยพี่น้องแต่ว่าปลาเป็นทงหน้าเข้าสิมาใส่เวดปักพี่น้องเลยใส่แถวแข็มหัวรอรอแถวแข็มหัวนี่แหละมาครับในผ่านเพป็นกัต่ว่าในผ่านเป็นไปอันนั้นเนี่ยไปรอรอใส่แต่ทางนั้นเขาก็จิไปตะบลังเพลินมาสองคนมืัอนี้ ผักมะแรงนี่สิผักอยู่แทงหน้านี่แหละพี่น้องแทงเขากระชีนาวขนาดเพราะว่าล้มนะนี่ก็ลุกเนื้อเขาเป็นเนื้อเขียดเด้อพี่น้องเลยเนื้อตัวตามเนื้อเขียดเบ็ดเพิ่นแบ่งให้ประมาณสิบปลายหลังเบ็ดทั้งเบิดนนะเศร้าปลายหลังเอน,นี่แล้วหองอา,ามากอะายหลังเติบแต่ว่าเบ็ดมันหน่อยแล้วสิห้าเขียดใส่ไหมเนื้อเขียดหน้าพี่น้องเลยไปเอาสิบไปใส่ก่อนเพราะว่า นายผ่านปไปโดนเติบแนละ้วจะได้เขาสิหลงเพราม้าน้ำมันธิดี่น้องเยสุดก่อนนี่เขาขืนพูแลมือนีมาเปลี่ยนบรรยากาศแลสีห้าไซเบตพี่น้องเยเป็ดปักอะไรปลาคอปลาลูกเมื่อกินนะนะเมล็ดนี่สินอนนี่แหละเมล็ดนี่นอนคางขึ้นหนึ่งแล้วมือเ้าเลยกินข้าวกินน้ำแล้วเขาสิออกเมื่อห้าการหายังแหลตอนแรงกันงเงียรเอาเขียดหน้าเอาเขียดมุหลายๆ้ยต่น้ำท่งหน้านี่ นี่ฮัชิเปลองมึงมันจะกินอยู่บป่มันจะเป็นแนไรนนี่ซ้ายหวยตัวนี้แหละฮาชิใส่ทางนี้ขึ้นไปเถิงแล้วก็ชีเริ่มแต่ตัวนี้ก่อนลงไปหลุมบอน,น้าผักกระเทียงหายเทียงหนาพี่น้องเลยกินหอดบรรยากาศเก่าๆแต่ข้าวยังหน่อยนอนอยู่หอยอยู่หนะนี่ก็เลยมาลืมขึ้นบรรยากาศ ีนายผ่านเป็นสายก่อนเนาะก้อข้างเขียดเต้อพี่น้องเอ้นี่ลองบางสิเป็นอะไรโมเแรกโมเล็กจังสีเดียบเบิร์นข้างจะใส่ไว้เลยก็สิบห้าการก่อนสามคำาำพอมิมพี่เนาะห้างมิมห้างมิมบางไงนี่มิมมิมนี่ขึ้นมาพี่เนางแรกแรกคำคำสุบๆแล้วจังสีเอาเปิร์นก็ใส่เบ็ดแล้วก่อนนะครับเดีนะครับไปหล่อใส่เบ็ดก่อนพี่น้องเอ้มันจะคำก่อน ขากลับมาจยางสิส่วนนายพานเป็นเอานายพานพกำลังรอใส่เบ็ดสิล่อกระช่างไซหวัวไอหนิเลยจนหนอดลุมเอาใส่หอดแต่วางนี่พี่เนาะเพราะว่าลงไปลุมเลยมันเป็นหินียนพารานเินเบสถ้าสิหล่อขึ้นไปเทิงขึ้นแล้วก็เริ่มเด็ดบอลนอาภาคคนนีน้ขึ้นไปเทิงอีกบบดน,นี้เบ็ดยังหลายหลังเติบ ตอนนห้องกำลังใส่เบ็ดแล้วตาลุนเบิ่มมาแลกเลยมาทำมาเรียบเบิ่าสิเป็นอะไ้สิมานอยู่บ่สิมีป่าอยู่บ่ว่าสิกลับไปบอพักก่อนเดี๋ยวจะคำคำนี่ไปหาแกเาอามากาเกี่ยมบอ นอนมื่อแรกพี่เนาะนายพานเพิ่น,นผูกเป,นปเปน,นาะส่วนเรานี่ยนอนตั้งลมนี่เนาะเพราะว่าเป็นแบบแพร่พูนเนาะเอากับนายพานว่าสิไปเนียบเบ็ดก่อนพี่น้องเลยเบ็ดที่ว่าเขาใส่ไปจะทำอิดอยู่ทางเบื้องนี้บางเถทีมันถื่อเพราะว่าถ้าใส่ในหัวอล้วมันมีคนกวนคนยังมันถื่อไหวเป็นว่ะจังไปเบิ่งน้ำกันงใส่พี่เนาะจะเป็นแน่เลย จะถือไอ้ก็เป็นบาปเพราะดีม่แนวกินแรงเนี่ยต้โต้ขมิ้นตัวใหญ่ขนไดานคือไว้อยู่หรือว่าคือสบ่ม่เเผ่งหรอกก็บ่าเขาจะจ่อผู้ร ันอม,มันครบเนาะนายผ่านกำลังท่องกระถาบินบนบินบนยัให้กันเนยบไวบินบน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  บินบนบินบนควนบกายไปวินบนินบนิบโวดิบนวดิบนดิบนิบ่่ย่่ม่บนนบิดิบิบนิบนิบนบินบนบินบน

บินบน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 ะัดเอานี้เมื่อไดางนี่เดีบินบนบินบนบินบนก่อบินบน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 บ้ัดก่อนเดชพี่น่อย a มนตอดหาหกแม่เสือเบิ้ลนะจะเป็นเบ็ใหญ่บนทางถึงนะึ<ม>้นนี้เราทางถึงเนาะขึ<ม>้นโ่เลขเนิมกันแรกเลยตัวหนึ่ง,นง,นนงหนึนนกก่ก็เลยปีกีแรงเนาะในานไปกำลังห่าก้าาได้มิมบอกว่าทางอันนี้เทาไดีจังตัวนี้คนอื่น,น,นมิม mình đang ở coi le hồ Nam Cao Bùi, hóa, lá chắn mặn mặn, mặn mặn cái này, nhét riêng cái nào, đang hé thử Biết cái nơi เดือดตัดปล่อยมันซะเป็ดกระคาในท้องเลยเด้เอาตัดเลยการตัวใหญ่ๆเนี่ยก็บพ่อเป็ดตะกินอยูน่นี่มันตัวหน่อยหมดปล่อยถิ่มซะ่การตัวใหญ่ๆนี่เออ,อย่งว่าใข่ไขนี่อันนี้เฮาถูกยุ่ไป้าห่วยๆคนเนี่ยข้ากับมาพี่มาตัดจ้ะพี่เรากำลังกลับมานตะยามเป็ดพี่น้อง ไฟกัดจิ้งกัเปิดเลยเหี้ป้าตัวนึงแล้วก็ข้ากับเวการมาเลยได้บางตัวนึ่งนูทองขาสองตัวพอได้กินแมลงเบ็ดกับบดเถือกสั่มพี่น้องเอ้ยเป็นแน่เลยมันหนาวกดบ่หดังไฟก่อนนี่พี่น้องเฮ้าได้บางตัวหนึ่งนูทองขาสองตัวพอได้ปีกินแล้วแมลงนากาประคอเฮ้า เอาไว้ตัวนึงมันกระเทือนกับจิเปียงกันแล้วจิเปียงซุ่มเนยกินข้าวแรงซะในผ่านเหนากับยังพูดไปหล่ออยู่พูดไปเนาะแสงไฟไปะวัตวัตอยู่พอนี่ยังหล่อนบ,บังเวทในระกาการนะประคองเลยตัวนึงอยู่นี่นี่แยงนี่เาเอาไว้มืออื่นซะกระเทือนเด็กประคองน,นอนเทียงหน้าวันนี้อันนี้เปย์นในผ่านเพิน่นคงเหาเป็น สลิปปิง้งดูฮะแบบปูแล้วก็นอนในในหูชิปเลยพนะี่น้องเขาสิ่ขั้วนูกว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเดียวดูให้จินก่อนถ้าเบื้องวัดไปหล่ออีกไปเรียบเบ็ดอีกในกาของเธอกับแจกคนนั้นกับน้ำน้ำแห่งกับชิตาแจกมาเดียวไปหล่อไปเรียบมาเดียวเปลี่ยน้ย เขาวกีดามแนบว่างเท้าให้ผ่านมาสิผ้าไปกะแถวนี่รอหาไก่ป่าหนาวมันล่มโผล่ไปหน่อยยันชัดบอกออกดอกเจ้าสมุทลังนี่ หอนแถวหอนว่ามันนี้คนน้นคือปกติใช้น้ำหัวเยเหงาเขียดหน้าเนี่ยน,นี่ป้ามือน้ำหมดทันนกมาได้หนีเงียบกิ๊บไปป้าตัวเดียวเพื่อนกับพ่อเขาใช่หม้ออยู่รลุมนะ่ะ เอาฮาก็ขั้วแล้วพี่น้องเอ้แล้วก็มาปีกบางตัวนี้แล้วก็หนูต่องเทาสองตัวอิ่มอยู่หรอกพี่น้องเอ้สองคนหนึ่งมมานไปเลยก็ได้เ,เขาขกินปีกหนูปีกบางไปนายพายไปกับพระธามาตัตกรนะจับถามบางีว่าเป,ป็นสิไรหบอชิมานบอก Ừ, nó có biển thả hơn <laughs> Bây giờ ta sẽ biết đó nhỉ đây Mình hít phải xin hẹn nó đừng qua bên đất cả Cứu khẩu cái kìa เป็นอะไรเห็นบเอือดอยู่เอือปบริิได้ดประคอตัวนึ่งเลเออนี่นี่เนอนี่อยู่คนเีเป็นกยแอบอยูอ่นนคนเป็นกแอบอยู่นีไหนางไปที่เขาเป็นอ่านี้กิมาแลวบริเปงไเป็การต่ตเขาหาหลายโหน้าเขาหญืนะนี่ปวดฉ นี่ทะเลตัว่อยอย่ตนอมีกบมีเตหอยหวยปาห่าหอยตัวใดเออเออเออขึ้นไปทางนั่นบ่แม่นหนนอกแถวพารานิน่ะอ่าทางเถิ่องนวละตัวหนามนลอยเล็เอออย่างว่าทางหนนั่นหัอ่าแต่จะว่า ยี่นูนหมอเป็นตัวยังไงโลยังไงยังันใส่ถ้าป้าขี่ท่านจำไดขี่ในเกว่าพอว่าน้ำหงายป้ามันเบิดตัวป้ถปลาเบิดจะถึงแล้วปันป้ามันก็ไ่น่าจะเบิดเห็นป่ะเปิทำเบิ้ เขื่อนแล้วมันแห้งว่ะฝนบางวินะอ้นี่แหละฝนบางขนะึ้สุดแล้วมัยนฝนบางเน,นี่ครักำลังเหลือ เดี่ยวออัาน้นไหมเฮ้ยเดี่ยวพา,พาบ้าบอพักให้กันฮนะพักว่าสิมาล้าป่าเนี้ยดอกกระไรเลืออะไรเ้อัน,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 นไแล้วก็เกี่ยกบอกกระบอ <c oughs> อยู่ปนเมือยมดเผาลงเกียวต้องมาจับนาะแ้อาท้งแงไปปะเลยนะก็นอนสุกยาข้าวนเขาเองฮามากเลย เมียเมียหนาวโหเมียให้เอาสิไปกูเบ็ดก่อนพี่น้องเลยพยายามเบ็ดตอนเช่าแล้วก็สิไปลาดเสาหน่อยหนึ่งมุทะได้ไปไปลุ้นเบิงปฏิตานเหมือนกันพี่น้องเลยไอผ้าเราเห็นนกเขาพี่น้องนี่อยู่กรุงใหม่สูงตัวนี้นี่ถ้าเบิงจะเป็นยังไงทุกวะตุกเลยพี่น้องบางทาสิไปเก็บก่อนนี่อยู่กรุงใหม่ตัวนี้จะเป็นยังไง โอ้โหสีห้าเห็นด้วยบ่หป็ดป,ป่าเนี่ยโอ้เหนยบลอยเว้ยเพี้ยนกข้าวนุกข้าวตามแมวเอายามเบ็ดหาก็ได้สองตัวพี่น้องเลยและสียามก็ไปทางเทิงผมอีก นก็นมาเวีย,ยงลุกเขาไปบุกเบืงทางถึงอวสิถืก,กตโตทางบางลมนี่ถือถือสองเลยยานเหากระถือมาบระตูนียพี่น้องเยลยไลยขักลาเนี่ยผ่านพี่น้องหลุนพี่น้องลุกขันเบ็ดยังตายยังบ่ตายบ่ <c ười>

ใส่ซีโตหาโตหนึ่งกับเรือแล้วเนี่คือบอกพยายามก็ใช่คไปรอมก่อนเอากำลังยามเบ็ดแล้วพี่น้องเลยแล้วเอาสิไปสรุปไปเบิ่งอยู่เทียงหมดพี่น้องไปได้จากโตจากโตนายผ่านือจักไหลจากโตเอาคือว่าได้ซองโตเนี่ยนี่โมมานมาเียน,นะแต่ว่าก็ไมยย่แต่ใส่ใหญ่ๆไปห้าสิกลับเทียงก่อนครับบอลพักก่อน แลี๋ยวสิสรุปให้พี่น้องเบิ่งว่าได้จกักโตสรุปผลงานพี่น้องได้6โตรุ่นใหญ่ๆแล้วก็นูกเข้านี่ตัวหนึ่งพันกันแล้วเด้ดิเพราะตั <c oughs> นีประมาณประมาณแต่ว่าก็คไายอยู่มันไหนตัวใหญ่เนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ป่าคออยู่หัวเแล้วก็วนูกเข้าถือว่า ปั่นไงกับพ่อได้กินอยู่พี่น้องเลยพ่อละซาำชีโตพ่อได้เมื่อต้มเมื่อแจว